ครับก็ขอกราบสวัสดี พี่ๆนะๆเพื่อนๆนักตกปลา ทุกท่านนะฮะ สำหรับวันนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่แม่น้ำท่าจีน อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ นี่คือสภาพหมายนะครับแม่น้ำท่าจีนครับ กำลังดีครับน้ำสวยมากเลย วันนี้ก็ตั้งแต่เช้ามาก็พอมีแต้มครับ แต่ ส่วนมากจะเป็นปลากระมังล้วนๆครับ อากาศร้อนสุดๆเลยวันนี้ครับ ถ้าทำงานสู้อย่างนี้โอ้โห แต่ตกปลานี่ร้อนยังไงก็สู้ <laughs> ครับนี่ก็ดูสภาพหมายนะครับ นี่ครับแม่น้ำท่าจีนนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียก ลงสีตลาดคอวังนะครับ ส่วนด้านหน้าข้างๆลงสีก็จะมีแพมีอะไรให้นั่งครับแต่ว่า ไม่มีร่มมันร้อนผมเลยหลบมานั่งตรงนี้ สภาพหมายก็ตามที่เห็นนี่นะครับน้ำใสสะอาด เป็นแม่น้ำท่าจีนนะ ครับเดี๋ยวจะให้ดูผลงานเมื่อเช้านี้นะครับ ว่า ได้กี่แต้มนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับ พอได้ทอดครับ ประมาณ20กว่าแต้มครับ ตอนนี้เริ่มเงียบครับ ยังไม่มีกระดิ่งครับ